สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุวนี คงเจริญ รหัสนักศึกษา 664234035 สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ วันนี้มานำเสนอ Prototype Application Healthy Cal App ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหาที่เราจัดทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ เพราะต้องการที่จะลดน้ำหนักและมีสุขภาพที่ดีขึ้น เนื่องจากพบปัญหาเมื่อออกกำลังกายได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ น้ำหนักเริ่มลดช้าลง และเมื่อไปศึกษาเพิ่มเติมได้ข้อมูลมาว่าการออกกำลังกายต้องควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูหน้าต่างแอปของเราค่ะ และการทำงานของแอปเราค่ะ นี่คือหน้า loading ของเรานะคะ พอโหลดเสร็จมันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะ เรากดตรงไหนก็ได้นะคะ แตะที่หน้าจอเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีต่างๆ ก็จะมีทั้งหมด 4 แบบก็คือ บัญชีทั่วไปนะคะ บัญชีทั่วไปก็คือจะเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Facebook เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Healthy Cal ค่ะ สามบัญชีนี้นะคะ เราจะเข้าไปได้ ขออภัยค่ะ เราจะเข้าไปใช้ในฟังก์ชันสแกนผ่านกล้อง กับพูดผ่านเสียงได้เมื่อเราสมัครสมาชิกพรีเมียมแล้วค่ะ ส่วนบัญชี Guest นะคะ เราสามารถใช้งานได้เหมือนบัญชีทั่วไป แต่ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้เมื่อออกจากระบบค่ะ วันนี้หนูจะเลือกสมัครบัญชีนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่มีบัญชีที แล้วก็กดสมัครบัญชีกันเลยค่ะ พอเข้าหน้าสมัครบัญชีนะคะ เขาจะให้เราใส่ชื่อบัญชีก็คือชื่อของเราค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อเล่นของเราค่ะ แล้วก็เราเลือกเพศนะคะ วันนี้หนูจะเลือกเป็นเพศชายค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็กดถัดไปค่ะ แล้วก็คลิกวันเดือนปีเกิดเพื่อป้อนวันเดือนปีเกิดนะคะ ส่วนอายุของเรานะคะ ก็จะคำนวณตามวันเกิดเลยค่ะ แล้วก็หนูใส่ส่วนสูงเข้าไปค่ะ ใส่น้ำหนักเข้าไปค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ หน้านี้นะคะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยในการคำนวณแคลอรี่ของเราในแต่ละวันนะคะ ค่า BMI ค่า BMR ต่างๆ ค่ะ หนูเลือกเป็นออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วพอเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราใส่อีเมลหรือเบอร์โทรของเรานะคะ หนูก็เลือกใส่เป็นอีเมลค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปค่ะ อันนี้สามารถเปิดดูได้นะคะ แล้วก็ปิดได้ค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ แล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าหลักของเรานะคะ เมนูหลักของเรานะคะ ก็จะมีด้วยกัน 5 เมนูค่ะ ก็คือมีไดอารี่ มีอาหาร มีรายการ มีโปรไฟล์ แล้วก็มีตั้งค่าค่ะ หน้าแรกนะคะ เราจะกดไปที่ไดอารี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้านี้ ในกราฟนะคะ ก็จะมีการบอกปริมาณน้ำตาล ไขมัน โปรตีน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ แล้วก็จะมีแคลอรี่เป้าหมายนะคะ แล้วก็ที่ทานไปแล้วของวันนี้ แล้วก็แคลอรี่ที่เหลือค่ะของวันนี้ แล้วก็จะมีความก้าวหน้า ว่าเราทำมาได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ค่า BMI ก็คือน้ำหนักปกตินะคะ แล้วก็ค่า BMR ก็คืออัตราส่วนการเผาผลาญค่ะ แล้วก็จะมีน้ำหนักของเรานะคะ แล้วก็เป้าหมายของเราว่าเราจะลดเหลือกี่โลค่ะ พารากราฟนี้ก็คือเป็นการแสดงผลของวันนี้นะคะ ที่เราได้ทานไป ก็จะมีความก้าวหน้านะคะ ว่าเราทำไปแล้วกี่วันค่ะ ในนี้ก็จะเป็นความก้าวหน้า2วันนะคะ แล้วก็จะมีเมนูย่อยๆก็คืออาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารเย็น แล้วก็ขนมค่ะ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ค่ะ ในหน้ารายการแก้ไขข้อมูลนะคะ ก็คือจะมีชื่ออาหาร น้ำหนัก แคลอรี่ โปรตีน ไขมัน คาร์บ และก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็มีส่วนประกอบของอาหารค่ะ และเมื่อเราแก้ไขอาหารเสร็จแล้วเราก็กดตกลงได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเมนูเพิ่มรายการอาหาร แล้วก็กดไปที่บวกค่ะ แล้วก็จะให้ใส่รายการที่เราจะเพิ่มลงไปค่ะ มันก็จะเหมือนกับรายการแก้ไขอาหารนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดตกลงค่ะ ทุกเมนูก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มไปกี่เมนูค่ะ อันนี้เหมือนไม่มี เหมือนเราไม่ชอบว่าเป็นคอลัมน์แบบแถวใช่ไหม เราก็เป็นคอลัมน์แบบโรได้ค่ะ ก็คือแบบนี้ค่ะ มันก็เพิ่มข้อมูลได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็ตกลงค่ะ แล้วก็เมนูต่อไปที่เราจะไปก็คือเมนูอาหารนะคะ กดไปที่เมนูอาหารค่ะ หน้าเมนูอาหารนะคะ ก็จะมีเมนูคิดค้น ประวัติการกิน เมนูแนะนำ แล้วก็หมวดอาหารค่ะ แล้วก็หน้าหลักนี้ก็จะเป็นปริมาณน้ำที่ดื่มในวันนี้นะคะ หนูต้องการใส่ปริมาณน้ำประมาณ3แก้วค่ะ ก็กด3แก้วเลยค่ะ 1 2 3 ก็จะขึ้น3แก้วค่ะ เมื่อเราต้องการยกเลิกไม่ใส่นะคะ เราก็จะกดกลับไปค่ะ แล้วก็จะหายให้หมดเลยค่ะ เมื่อเราต้องการใส่แค่2แก้ว เราก็กด2แก้วค่ะ เราจะไปหน้าเมนูคิดค้นก่อนนะคะ กดที่เมนูคิดค้นค่ะ เมนูคิดค้นนะคะ ก็จะมี ให้แก้ไขอาหารก็คือพอกดแก้ไขอาหารนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆขึ้นมา ให้เราใส่ลงไปค่ะว่าจะมีอะไรมั่ง แล้วก็มีชื่ออาหาร มีน้ำหนัก แล้วก็มีจำนวนว่าเราทำไปกี่จานนะคะ อันนี้ไว้ดูเฉยๆค่ะ แล้วก็กดปิดค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มได้นะคะ เพิ่มรายการอาหารได้นะคะ ในเมนูคิดค้นค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยใส่ชื่ออาหารน้ำหนักจำนวน แล้วก็ส่วนผสม แล้วก็วิธีทำค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดปิดค่ะ แล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นประวัติการกินนะคะ ประวัติการกินก็จะเป็นของ หนูยกตัวอย่างวันที่ คือวันที่ 25 เดือน 2 2025 ค่ะ ก็จะมี พวกนี้ค่ะ ก็จะมีขนมปังอะไรพวกนี้ค่ะ สามารถกดแก้ไขอาหารได้นะคะว่าเราต้องการแก้ไขส่วนไหนก็เช่นแก้ไขชื่อเมนูอาหารก็คือขนมปังนี้เราก็กดแก้ไขได้ค่ะ ก็มีส่วนประกอบไม่เหมือนกัน แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็หนูยกตัวอย่างมาแค่2วันนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าเมนูแนะนำค่ะ หน้าเมนูแนะนำนะคะ หนูจะแนะนำเกี่ยวกับอาหารคลีน อาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ อาหารที่หนูแนะนำมาก็จะมีมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็น แล้วก็ มื้ออาหารว่างค่ะ ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตกรีกกับบลูเบอร์รี่ สลัดอกไก่ย่าง ปลานึ่งกับผักต้ม แล้วก็สตรอเบอรี่กับ แล้วก็ โยเกิร์ตกรีกค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ หน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นหมวดอาหารค่ะ หมวดอาหารนะคะก็จะมีด้วยกัน ดังนี้ค่ะ ก็จะมีภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ เมนูข้าว เมนูเส้น เมนูขนมปัง เมนูขนมหวาน เมนูเครื่องดื่ม เมนูผลไม้ ถ้าหนูต้องการเลือกที่เมนูเครื่องดื่มนะคะ พอหนูกดไปมันก็ จะเด้งไปข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปที่เมนูเครื่องดื่มค่ะ ถ้าหนูต้องการกดที่เมนูข้าวนะคะ แล้วก็จะเด้งมาที่เมนูข้าว ตามนี้ค่ะ หนูต้องการกดภาคอีสานนะคะ ก็จะเด้งมาภาคอีสานก็จะมีอาหารพื้นบ้านของแต่ละภาคอยู่นะคะ ทุกภาคเราสามารถแก้ไขข้อมูลได้หมดเลยค่ะ ก็ทุกเมนูอาหารด้วยนะคะ ในทุกหน้านี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็นแถว แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอลัมน์แบบโรได้นะคะ เป็นคอลัมน์ได้ แล้วแต่คนจะชอบค่ะ แต่ส่วนตัวหนูชอบแบบแถวมากกว่าค่ะ ดูง่าย แล้วเราก็จะกดปุ่มกลับไปนะคะ เพื่อจะกลับมาสู่หน้าหลักนี้ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นหน้ารายการอาหารนะคะ กดไปที่หน้ารายการอาหารค่ะ มันก็จะมีปุ่มให้กดก็คือมีกล้องถ่ายรูปเพื่อสแกนอาหารนะคะ แล้วก็พูดผ่านเสียง แล้วก็เพิ่มเมนูอาหารค่ะ กดกล้องถ่ายรูปนะคะ เพื่อสแกนอาหารหนูจะกดกล้องถ่ายรูปเพื่อสแกนอาหารค่ะ แล้วกดถ่ายรูปนะคะ มันก็จะขึ้น ให้เพิ่มรายการอาหารเป็นเครื่องแกงหมูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ตามนี้ค่ะ มีส่วนประกอบด้วย เสร็จแล้วเราก็กดตกลงมันก็จะเด้งมาหน้านี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหนูต้องการเพิ่มรายการอาหารด้วยเสียงนะคะ หนูกดที่ไมค์ค่ะ แล้วก็จะพูดแล้วก็มันก็จะขึ้นรายการอาหารเพิ่มให้ค่ะ ว่าจะเป็นอันนี้ค่ะ แล้วกดตกลงค่ะ แล้วถ้าหนูต้องการเพิ่มด้วยแบบพิมพ์นะคะ หนูก็จะกดที่ดินสอค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เหมือนกันนะคะ ถ้าต้องการค้นหาเมนูอาหารก็กดค้นหาแล้วก็จะเด้งมาหน้าหมวดอาหารเหมือนเดิมค่ะ หนูไม่ต้องการแล้วนะคะ หนูต้องการกดออกค่ะ หนูก็กดกากบาทค่ะ แล้วก็จะออกจากหน้านี้ค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นหน้าโปรไฟล์ค่ะ กดเลือกไว้ที่โปรไฟล์ค่ะ โปรไฟล์นะคะ ก็จะมีรูปของเรานะคะ แล้วก็จะมีชื่อของเรา ก็คือชื่อจริง ชื่อเล่น แล้วก็อีเมล แล้วก็เบอร์โทรค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำหนัก ส่วนสูง แล้วก็ค่า BMI ค่า BMR แล้วก็ความก้าวหน้าของเรานะคะ อันนี้คือจะเป็นการสมัครสมาชิกรายเดือนนะคะ แพ็กเกจรายเดือน 79 บาท มีฟังก์ชันกล้องสแกนเพื่อเพิ่มอาหารค่ะ ส่วนแพ็กเกจรายเดือน 159 บาท ก็จะมีทั้งกล้องและก็ทั้งไมโครโฟนสแกนเพื่อเพิ่มเมนูอาหารค่ะ หน้าโปรไฟล์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหน้าเมนูตั้งค่า กดไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ ตั้งค่านะคะ เราก็สามารถแก้ไขชื่อ แก้ไขเพศ ส่วนสูง น้ำหนัก อายุ วันเกิด รหัสผ่านได้ทุกอย่างเลยค่ะ หนูจะมายกตัวอย่างให้ดูนะคะ ในการแก้ไขชื่อก็กดเข้าไปแล้วก็ แล้วพิมพ์ชื่อของเราลงไป แล้วก็ถ้าเราต้องการเปลี่ยนชื่อให้เรากดติ๊กถูกนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อเรากดกากบาทนะคะ อันนี้หนูจะเลือกกดติ๊กถูกค่ะ ก็จะเปลี่ยนชื่อให้เลยนะคะ เพศก็เหมือนกันค่ะ ก็กดติ๊กไปแล้วก็ต้องการเพศหญิงก็กดไป แล้วก็ ส่วนสูงก็เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ต้องการก็กดกากบาทค่ะ มันก็จะ เด้งให้เหมือนเดิมค่ะ น้ำหนักก็เหมือนกันนะคะ กดไปต้องการ 62 ก็กดติ๊กถูก มันก็จะเปลี่ยนให้ค่ะ ส่วนอายุนะคะกับวันเกิดมันก็จะ ฟิกกันไว้ค่ะ เหมือนหนูเกิดวันที่ 3 พฤศจิกา 2517 หนูก็จะอายุ 20 ปีค่ะ ถ้า เกิดวันนี้ก็จะอายุ 21 ปีค่ะ มันก็ฟิกให้ค่ะ เปลี่ยนรหัสผ่านนะคะ ก็เราก็จะมีรหัสผ่านเก่า รหัสผ่านใหม่ แล้วก็รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะ แล้วพอเราพิมพ์ไปเสร็จแล้วก็ กดยืนยันค่ะ และนี่นะคะคือปุ่มออกจากระบบของ แอปพลิเคชันค่ะ เพื่อเริ่มการทำงานใหม่ค่ะ มันก็จะเด้งเข้าสู่หน้าการทำงานใหม่ค่ะ และสำหรับวันนี้หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ